สวัสดีทุกคนเนาะมาต่อกันกับคลิปบ่าวคำเส้นเกาเส้นเคยเนาะตอนนี้บ่าวคำก็อยู่ที่บ้านนะาหอยเนาะกนกดครับสมคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร b ์ส่องบ่าวคำแล้งใจอนกะับบ่าวคำเลสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆทุกคนโอ้บ้านนะาหอยจะเป็นบ้านาสวยงามดีทุกคนเนาะเนี่ยจะมี้านน้าแกน้านขายอาหารต่างๆลูกนานก็ ขี่รถทีบดินอยู่เนาะนั่งจากรถบ่หลายทุกคนไม่ได้เป็นวันอาทิตย์เลยนี่พี่เปาคำรีคอร์ดวิดีโอเนี่ยขาพาทุกคนรอเขตเพียร่าเนี่ยแหละเบิ่งสภาพน่วกันเพียร่าเนี่ยกะพัชชิบาเป็นหอ,องคอมเมีรยเป็นเฮดออฟฟิศของเมืองทุกคนเนาะเป็นดิสติกตั้งตานเนี่ยนี่ก็จะเป็นส่วนบัว ตูบัวบานเช็ดบ้านนะหอยเคีราก็เป็นเฮดออฟฟิศเนาะเป็นที่ตั้งของห้องว่าการเมืองสัมพองที่ตั้งของหลายอย่างมีธนาคารมีวัดบางอาหารเดี๋ยวเรารับมาพาทุกคนรอบึงตั้งแตกกันแล้วกันเนาะขับไมกได้มาหลายปีแล้วนะ เกือบเกือบเกือมาสีหปีทุกคนเราขี่มาในเขเทียร่ราเนี่ตะกี้กลับมาตลอดอยู่มาประมาณสี่ห้าเที่แหนะมาขีร่รถลินแน่เนาะมาเบียกนิดหนึ่งเน่สินันแต่ว่ามืันนี้ฮักเบียกมีโอกาสเลยถือโอกาสพาทุกคนมาลองบนเขตที่รบกันสภาพรับปีกเจ๊ ที่นี้ต้นไม้ก็ไหลทุกคนป่าไม้ใบเขียวสวยงามมีน้องปลาอยู่มันจะสูญกับทิดพันธครับธรรมชาติตั้นกต่ยังอยู่ใกล้ภูผาใกล้ภูพานางังบริเวณภูอ,อกก้อมค่ายครับเป็นปอนอ่าเป็นปอนซอกหาอาหารครับอ่าเป็นปอนซอ,อ,อกนกไม้ซอกนกพิร หมูเมงนะาะประกอบอาหารยังพูได้อยู่เนะจะประปาง่วนคนเป็นกาเหตุธุรกิจนะเหตุงานประกอบเรียกงานต่างๆต่าๆแต่่าโดยส่วนใหญ่ี่ก็เปินสาวเกษตรกรปลูกพืชนะปลูก เี้ยงสั์เลี้ยงมอเลี้ยงเครือเลี้ยงควายตั้งแต่ซีบเสร็สบเัะสะกณะต่างๆนะร็จบเมิเมเมเมมายอยู่มากินธรรมาติทุกคนพอข้าก่อนขึ้นไปเรื่อเย,ย,ปปย,ปปยอเอาพรา่นะอ,อุบงนยขออภัยครับม่ยใจ ขอให้กันแล้วกันทุกคนโอ้ตอนนี้ฝนก็นเริ่มตกเขตบ้านนาหอยตนี้นาหอยปังต่างบนเพลงสาวคนสังกองบ้านเฮกันมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ประสบกันไปทุกคนงวดสวยงามด้่ย กระแม่นวัดวัดอินทาราณพารามเข้าไปในกันเช่นเดียวกันแต่เราค้ำไม่ได้ไปหรอกเนื่องจากนี่อะไรวะไปบ่พาทุกคนไปต่อสักฝนจะตกแล้วเดี๋ยวค้าจะรออะไรนะว่าฝนกำมมนนลังลมาครับชิโบเอ็นแค่ละสำหรับ ท่าละเขตนี่ก็เป็ดเขตสนบทที่สวยงามแต่ว่าพอได้พรได้มีทางทีทางแยกหลายะนะไรไปเรื่อยๆนะจ๊นะนอกจากเออเขาจะเข้าเข็มทางซ้ายขั้วอมนังมอน,นี่นี่เออครบน่าจะทางแยกเนาะแต่ว่าทางหลัาๆที่พาะพุทธสร้องนี่ ุดทางไกลจากเลี้ยงจัดประมาณ60กิโลเมตรเดียวเรแต่ว่าทางก็ยังถือโอเคทางดีขไงทางเครื่องทางขายเครื่องคุ่นจีนโอ้โวถูหนากวงกวงทุกคนคิดไงหนากวงควง ส่วนมันต้นส่วนอ้อยเนาะปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวตัดภาพไปหมู่บ้านต่อไปเลยทุกคนเนาะ,ะเนื่องจากเขตนี้มันค่อนขังจะบ่มิอย่างห้ถ่ายบ่บมิอย่างไท้นั่นแน่บ่มีอย่างไอ้ภาพเลยเนาะไปตัดภาพไปต่อไปทุกคนเนะ ตอนนี้เป่าคำก่อหอดเมืองสังทองแล้วทุกคนเขนตเทเียราดอันนี้ก็แมนอ่อกัวน้ำตอนทุกคนเนาะกำซายกับแมนทางอ,อ้างสงวนป่าบ้านเทียราดทุกคนบน้านุมเหมือนจะพึ่งก็จะห้ามหาป่าเขตนี้ว่าักซะป่ากับสีลายได้แน่หนึงน่งแต่บุณีนี่ฝนตกอ้อกป่าคำก็เปียกเลยเหล่องจากเลื้ยวเสกันฝนมาเนาะขึ้นว่า มันจะบปโตกสนอกเพราะว่ามื้อนี้มันอากาศดีฮะนะทุกคนอฟ้ากับโบคลืมนท้องฟ้ากับปลดโปงเนาะขี่มาปุ๊บหนึ่งหัวดำเข้าดำเข้าเซนเด็กก็ตามสภาพเลยนี่เป็นขวดน้ำต่อนทุกคนนี่เป็นขวดามานี่เป็นขวดเก่าเนาะขวดเก่าเพิ่อเก็บหักษาไว้อ่ไม่ให้ลูกหลานได้เบืองอยู่เนาะไม่ได้ทำลายคือบานบอลเนาะถือว่าโอเคทุกคนถือว่าดีเนาะ สั่วทั้าไปเลยกับคื้นทางเวียงจันทร์ทุกคนเรนาจะเลี้ยวซ้ายจะไปสูเส็นสิบสามเหนือก็เป็นทางทางแดงเป็นทางแดงปัจจุบันนี้ก็มีคนเที่ยวไปอยู่ทุกคนแต่ว่าทางค่อนข้างยากหลยนิดน,นึงเพราะฉะเป็นทางแดงเนาะยังบทันทะลุมาแบบเถอะแบบทางดีเถอะอันนี้ก็เป็นศูนการตลาดเมืองสันท้องของ ศูนย์ยูนิเทลุกคนอ่าด้านข้างก็จะเป็นตลาดเมืองสั่งตลาดเทียราดมาสันจัาแต่เบาคำนี่ยังไปบรนไดเท้อเนาะฝนตกเออจอดพักก่อนท่าฝนเซากนฝน,ฝนก็ยังสิบเซาง่ายปุจังนี่นะเนี่ยฟ้าก็ยังคึมคึมเม็ดหมอ,มอกยังเมืดมัวอยู่เาเอาไปรอติดตามด้วยกันทุกคนพนามาเบ่งบรรยากาศคิดว่า <laughs> ฝนจะบุตก นั่งไปนั่งม้าปัดวานฝนพัดว่าห้ามลงทุกคนจุดนี้ก็ห่างจากเวียงจันทร์ประมาณ60กิโลเมตรทุกคนเนาะห่างจากสามแยกปักสอนประมาณ16กิโลเมตรนะถือว่าใช้เวลาเดินทางนี่ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆกลับมาฮอดนี่ทุกคนตะขันทางดีก็นี่นี่น่าจะมาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าถ้าขับไปหลายกันป็นอันตรายนะว่าความไวเซียประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ถือว่า โอเคเนาะถอะือวาวัยละอยู่ในเขตชุมชนเนาะบางชุดก็ขี่ได้ไม่ติดแซกิโลเมตรสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขตนี้เพิ่อนกับปลูกอย่างพาราหลายทุกคนเนาะี่ยเห็นตู้นี่เพิ่อนครับรถไถนาเดินตามเนาะ,ะรถตอกตอกบอกระห้องมาสลาวนี่รถตอกตอกรถรถไถนาเพิ่นกับแกอ,อย่างพาราทุกคน กยางพะราไปเนาะขายเดี๋ยวนี้โลนึงเท่าไหร่บางคำกับโบงโมเลยอย่างพะราเนี่ยแห้งกริดด่นแห้งป้าไม่ด่วนี่แห้งแห้งไม่กินเหม็นนะทุกคนอ่าไปแปลี่ยบต่างๆอย่าบางคำซอกบอนั่งริมเนือหนึ่งกันทุกคนเนื่องจากบอนี้เนี่ยมันฝนตกเนาะคืนวันนั้นจะเศร้ายากอยู่ทุกคนบสภาพฟ้าฝนเนี่ยอ่ะไปต้อน้ำกัน เบิ่งติดตามนันทุกคนจะไปวัดใจเป็น,ปนจังไลยนี่ก็เป็นขอบเขตของวัดเพียราตทุกคนวัดกลางเมืองนี่แหละเพื่อเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามีความเก่าแก่หลายได้ปัจจุบันในฝนตกเนาะกับพายามาะท,ทัยทุกคนได้เบิ่งหนหนึ่งจากกระเทินได้มาละนี่ก็แม็นหอแจกทุกคนส่วนนี้ก็เปนสิมเนาะสิมเพิ่งเกิดมีการนะปรับปรุงโบราณะใหม่ปัจจุบันนี้ก็มีความสวยงามจะมีหุบป,ปั้น สั์ต่างๆทุกคน,นกระจายตัวตามบริเวณนี้ตัวนี้มันใจกลางตัวเพียราย่าชเยอทุกคนใจกลางตัวเพียร่าชเลยด้าน,นนอกก็จะมีะห้องอะไรอ่ะห้องการบ้านห,ห้องการบ้านเพียร่าชเนาะจะมีร้านขายเครื่องต่างๆรนะ้านกิจกรรมจะมีหูวปั่นโตพญานาคทุกคน ขนาดน้อยใหญ่ไป่ตามบริเวณนคอยตู้ทำไม,มทุกคนได้วยเบงโอ้ฝนเฮ็ดเซนเบาวคำเนี่ยแต่กับวิปัญหาทุกคนนะบบยานออกฝนนะแต่ย่านกล้องนี่มันอันสีมัวแล้วซือนาอะคือบรรยากาศก็ดีทุกคนเนาะเนื่องจากเมื่อได้เป็นเมื่อหนึ่งคำนะบุบานกับสิมีการเฮ็ดบุญหลายเพราะสมควร คนเขียนเซวาวดโพคำสัญญารามบ้านเพียราดค่ะถือประตูโขงมันกันใหญ่โตมโหฬารพอสมควรนี่ประมาณนี้ทุกคนมีนกยงมีอย่างต่างๆถือว่าภารกิจมื่อนี้โบเฟลทุกคนเนาะอ่ะะาโบโบยกเลิกเนาะอือถ่ายไปเอยทุกคนได้เบิง่งอ่ะเนีประคำซอก บอนั่งพักพอ่อนกันไอ้เก๋าตอนนี้ฝนตกเนาะต้องลดฝนซาลเลเมนเป็นไข่ย่อแน่นิวันได้ไปเลาะทายคลิปไปทุกคนด้วยเบิ่งนี่นเนาะอือเอางูพยานงูอาทุกคนละพ่อกันตอนนี้ก็ที่ดูที่ตลาดเกร้าทุกคนอ่ตัวอยต่อหน้าโรงงแียนมัธยมสมุทรเกร้า ผลก็ยังตกต่อเนื่องผลเสื้อผายางตลาดได้เงินเงิเขาจะเห็นแน่ตลาดนี่เก็เป็นตลาดแย่งสุดในเมืองอันีกคนมาสังคองเนี่ยเข้ามาก็จะเป็นท้านขายเครื่องท้านขายเครื่องแห่งต่างๆมีเสื้อผ้านาแพแล้วก็ขายบบักกล้วยพามบักกล้วยบักแคมบัตกอก โอ้เสียดายเมื่อกี้ฝนตกทุกคนเนาะซันงได้พาทุกคนเลาะตามหมู่บ้านน่ะหน่อยหนึ่งแล้วเนาะเนื่องจากมันฝนตกก็เลยเหน่งหลายบ่ได้เขาต้องได้ซอกบนโฮมใช้แต่ว่าตลาดนี่เป็นมีนมวันโฮมจืดทุกคนมีขายเห็ดขายเห็ดขายซินขายไข่ทุกคนหลายอย่างจะเป็นซิ้นหมนูซิ้นเออยนะหัวกบ ก็เป็นตลาดโบย่ายอะไรทุกคนเครื่องกับโบาลายปันใดไม่ค่าก็จะไปนอนนะจะไปเห็นว่าไม่ค่ามีซีมโมนะมีป่าส้มอะไรต่างๆขายพักขายแย่เครื่องเซ็ง ีกลางซื้อเครื่องซื้อฟองทุกคนจะเป็นตลาดใหญ่ทุกคนนะแต่ว่าคนขายเครื่องก็บอหลาเพราะปันใดมี <c oughs> <c oughs> ขายตามเพื่อนว่า มีสำลัดต่อมีปลาหมึกมีไก่ไข่เหนียวมากไข่เสียบห้าสามทุกคนได้เห็นทุกคน ร้แหงหลายกับอะไรเ,เอากับบุคุณเพื่นแน่เตรเดทายบรรยากาศมาฝากทุกคนกันแล้วกันเนาะก็มีจุกไม้หมอกไม้หมอกโมหมกโมสินตลาดแบนนี้นะครับคิดว่าฝนอาจจะโปะเซาง่ายดีกว่านะเบิ่งสภาพมันนะ เอาเป็นว่าจุดนี้ก็แมนตัวเมืองกันแล้วกันทุกคนเนาะตัวเมืองของเมืองแสนทองคือว่ามีห้องการต่างๆเนาะด้านข้างก็เป็นธนาคารส่งเสริมพิจิกรรมเนี่ยด้านซ้ายก็จะเป็น่บริการของไฟฟ้าแล้วก็ห้องว่าการต่างๆของเมืองเนาะเดี๋ยวพาทุกคนรอตอนะเบิดซอเขาเป็นจิ๋มกันื่องจากตอนนี้มันฝนยังสืบ ต่อตกแบบต่อเนื่องอยูน่น,น,ยนะทุกคน,นงงยากในการทายคลิปเพรสมควรเดี๋ยวทางต่อไปเบื้องบนนึงพอมกันอ่าใหญ่ตัวพอสมควรทุกคนคิดว่าเข้ากับเมืองเนาะเป็นเมืองที่ว่าป่อยแย่หลายท่านขวาก็เป็นสับปะรดไซส์ตอนสับปะรดยีละโซนสีทองทุกคนวิละโซนแหงคาดแหงคาดกับไซส์ก็เป็นห้องอากาศไฟฟ้าเนาะประจังเมืองสีงทองนึง ัวจุดนี้เป็นเซ็นโนตะ้ทุกคนเป็นจี่ตั้งของเมืองมีตู้ ATM สองแห่งมีสำนักง,งานปกครองเมืองสังทองเนาะแอดมินออฟฟิศต่างๆของตัวเมืองมีมนธนาคารการเงินเมืองสังทองสังทองฟ i น a n c i a ออฟฟิ c i a l ์บ้าเนเมืองก็เปิดประมาณนี้ทุกคน ถามว่ากวางไงบอกอะพธรรมดาทากคนนะจะมีห้องน้ำห้องระบายน้ำเป็นหลองปลาต่งตงางทานอาหาร15บาทันวาข้ามไข่ท้าวจันทรีมีรถดับเพลิงอยู่ใก,ใกล้ๆทุกคนแล้วห้องว่าเอียงท่านาดับเพลิงต่างๆ ก็เป็นห้องการสาธารณะนะครับห้องการสาธารณะประจำเมืององหมอเมืองเขียนว่ป่าวองหมอสมส่วนสันสงหรณ์วัฒนธรรบรรยากาศคล้ายๆอย่างนั้นเปิดมา,าครับแบบพุ่งเลยคล้ายๆบรรยากาศทางเมืองบโบราณสภาพโดยรวม เราจะได้ฟิลประมาณนั้นฟิลแบบมีผู้ผ่าอย่าง,ง้หนึ่งเดื๋เปิดบางหนึ่งทีเปิดตามาเที่ยวชมเลยอ่าน,นี่มันกองเข้าทุกคน,นบญกองเข้าืองสันทอนเขียนเวบ,บาไม่อยง จุดบริการจัดหางานเมืองสังทองเนาะดันจะมีกองเข่าอยู่ใน,นควรไปเสิร์ชเองได้เนะเบบเาะเกี่ยวกับบุตรกองเขา่าเมืองสังทองพอหลังจากเก็บเกี่ยวผลและปลูกแล้วเพิ่งจะสีมีการจัดงานประจำปีเกี่ยวกับยบุตรกองเข่าแขกคนเกษีรายนะีะเพราะว่าเมืองสังทองนี่ก็มีจุดเด่นอย่างพ่อปันไดเนาะจะเป็นที่ตั้งของ บ้านมีละโซ่สัมท้องสีทองนัง่นแล้วก็หาเกี่ยวกับเรื่องของบุญบ้านทั่วไปธรรมดาเนะเาะกันเลยจัดงานบุญของเขาขึ้นมาเป็นการโฮมชุมนุมเป็นการพบปะโม่เพื่อนต่างๆนักขี่มาทำปะเนีกันะอยู่ยรบริเวณสัมท้องเนี่กิจกรรมที่ดีทุกคนกนะิจกรรมที่ดีหนึ่งจะเฮ็ดให้ คนได้มางมตัวกันได้มาพบป่าปุเวียงงานตากะนิ้นก็จะเสมต่อไปเขรียดสาไก่ทุกคนพอห้องมาบ้านเนี่ยพวกเรกจะกั่าบูกรเจออไปนี่มันจะออกอยู่สามแยกตลาดตลาดคบแห่ทุกคนเพื่อน้แต่เราเป็นเค่ไหก็มาะมามนี้เนะฝนกระตุกแน่ตอนนี้นะ ีปบบนนทนีเร,เเเรื่อยๆตัวสภาพมันบตรงนาก็สวยงามนะครับมีเพียงนามีการปลูกฟังเลี้ยงสัตว์ก็จะกระจายกันไปตลอดเปีนพี่กะสักรรมาพี่เปินรา,านรกาเลปกๆแบนี้เป็นา ไลจะเป็นปลา,าปลาโมกปลาไหลเราหลักกรสิเม็นพวกเข้าเาล,ลเาี้ยงสัตว์อะไรพวกกระดาษเป็นเช่ี้เพราะว่าการอินารมันจะบางทางจะมีวิทีจํากันอาจจะควสามารถเป็นเสนรษธกิจขายได้ทิ้กุ้งตันึงอาจจะโอเคอยู่งนั้จะมีเยอยเนานะแต่ว่าโปหลายไปเลยก็จะกระจายไปนะอิ้ ทุนงนาเฮื่ออย่างนี้ตามทุกคนได้เบิร์เหมือนกัน ดูการเจ็บเก้วเข้านะฮะในเรื่อะคนสิบุญยู่บ้านปกติคนลาวนี่วงวันเสาร์ทน,นี่จะมากันนางเลินนั่งวางกระซุ่มเซลล์กับตามบ้านเป็นอะไรา่ออยกัมีกระซุ่มเซลล์นี่นะ่แล้วดูการเก็บแกยวตรงนี้ยิ่งลาก่าในเรื่องต้นสิน้วทุกคนเ่ยวกับคุลกระปุกนะครับประเภทเข้าอย่างต่างๆ ที่ตามเปนต้นกันเลยควรอีจเรื่อยๆความจำก็มีโอกาส็ะหายประสาทกัประมาณนี้แหละแล้วถ่ายคนเบื่อยสังข์อนีดปัจจุบันนี้เป็นไงแล้วฝากทุกคนคนไทยคนต่ามคนสับฉันได้ครามับเด็กกักใจครับวาเ็นสารสังขีไม่ไหอันนี้ก็ไม่ห่างกินเดิมทุกคนนะมีมีหน้าครับมีหน้าครับ บ้านเห็นก็สวยงามอยู่ได้ถ่ายมาฝากทุกคนฝนกระตุกเนาะกล้องกระจิมัวนิดนึงเอาเป็นว่าพ่อกับแม่ทคิดหน้าทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้มาวครับขอถวาไปก่อนเนาะฝากทุกคน,คน,นกดไลค์กดติดตามกดซัสบสไครป์มาคำนะครับน่าใจทำมาคำได้สร้างสรรค์คลิปใหมๆ่ๆคลิปนี้ก็ถ่ายมาฝากทุกคนคน,นีแหละฝากคนลาวอยู่ในต่างประเทศเนาะ ยัมีกรระเลาจิตญี่ปุ่นต่างนาทีติดตามเราคำขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเจริญนาที่การงานทุกคนนะทุกคนเลี้ยงควายอยู่ปล่อยน้ำทางควายกับญ่แห้ทุกคนเนาะหวานโตนั้นเลยหวาตัวแฮดแล้วนั่นซะใหญ่หลายควายเนี่ยอะแล้วพบกันทุกคนบ๊ายบาย